สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมช่างนุนะครับพาพี่ๆกลับมารีวิวนะครับวันนี้เป็นในเรื่องของโกดังหรือว่าโรงจอดรถขนาดคอมแพคกระทัดรัดนะฮะซึ่งเป็นโรงจอดรถขนาดเจ็ดเมตรคูณเก้าเมตรนะฮะจอดรถได้สองคันภายนอกเราจะเห็นว่า เราเลือกใช้ประตูรีโมทไฟฟ้านะครับมีความสะดวกรวดเร็วมากๆนะในการเอารถเข้าออกนะฮะเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีที่สามารถ control แค่ปลายนิ้วมือ อาคารทรงจั่วนะครับ ภายนอกจะมีเกล็ดระบายอากาศ มีการกรุเชิงชายเพื่อความสวยงามนะครับหลังนี้
Okay.
ผนังภายนอกเป็นผนังเมทัลชีตนะฮะสีซิงค์นะครับ ให้ความทันสมัยก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาชมระบบการเลื่อนของประตูรีโมทไฟฟ้านะครับว่ามันจะมีความพิเศษอย่างไร นี่คืออาการของประตูรีโมทไฟฟ้าที่ไฟดับนะครับวันนี้ คือฝนตกหนักนะแล้วก็หน้างานเราไม่มีไฟฟ้านะครับ จำเป็น ออโต้มือไปก่อนนะครับวันนี้ไม่ใช่ออโต้ในระบบไฟฟ้านะครับ โอ้โหดูนะ
Nope.
นี่คือข้อเสียของประตูรีโมทไฟฟ้านะครับเวลาที่ไฟดับนะเราต้องมีการรอกด้วยมือนะครับ ใช้รอกโซ่ในการดึงปิดเปิดประตูได้นะครับซึ่งจะเป็นระบบรองรับสำหรับวันที่ไฟตกไฟฟ้าช็อต มีอากาศถ่ายเทในในช่องบานเกล็ดนะครับสังเกตจะมีบานเกล็ดอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาครับ สามารถระบายอากาศไม่ให้มีความอับชื้นหรือว่าร้อนอบอ้าว การเลือกใช้สีภายในนะครับเลือกใช้สีขาวนะครับทำให้ข้างในดูโปร่งโล่งรวมทั้งการเจาะช่องแสงนะครับ จะเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับสามารถให้แสงลงได้เป็นการประหยัดพลังงานไปอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนแสงสว่างภายในเราก็จะมีพวกระบบปลั๊กนะครับ มีพวกระบบปลั๊กตามจุดต่างๆในส่วนที่ลูกค้าต้องการใช้สอยอย่างเช่นเขาต้องการใส่เครื่องดูดฝุ่นต่างๆได้อย่างสะดวกสบายนะครับ
Okay.
ด้านข้างโรงจอดรถมีประตูออกเชื่อมไปทางเดินของข้างบ้านนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเขาก็กำลังก่อสร้างบ้านอยู่ แล้วก็ทำโรงรถไว้เตรียมพร้อมนะครับ สามารถเดินออกมาเข้าเชื่อมโยงกับประตูบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ภายนอกเรายังมีพวกปลั๊กนะครับ ที่จะใช้เรื่อง ปลั๊กเสียบอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างอเนกประสงค์สำหรับภายนอกอาคารนะครับ และหลังนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเราได้มีระบบรางน้ำฝนไว้ให้นะครับสำหรับที่จะกันน้ำสาดมาอย่างตัวบ้านเราในอนาคต สำหรับการรีวิววันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นโรงจอดรถ หรือว่าเป็นโกดังขนาดคอมแพคขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้อย่างหลากหลายสะดวกสบายนะครับ สุดท้ายนี้ผมช่างนุฝากพี่ๆทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ งานหน้าเราจะพามาชมการรีวิว ระบบน็อกดาวน์หรือว่าบ้านน็อกดาวน์หรือโรงรถน็อกดาวน์เป็นระบบสำเร็จรูปที่ก่อสร้างระยะสั้นๆ มาสามารถ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้สอยของพี่ๆได้ทุกรูปแบบทุกสไตล์นะครับ ในวันนี้ผมช่างนุลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่คือข้อดีของ ระบบไฟฟ้านะครับ
เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อกดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า สามสิบ ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อกดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ